ทำนายความฝัน ฝันเห็นขนมไทยแปลว่าอะไร ฝันเห็นขนมไทยเยอะแยะเนี่ย มันแปลว่าอะไร เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ฝันเห็นขนมไทยมากมายแปลว่าอะไร จะรวยค่ะ จะรวย มีคนอิจฉาด้วย ให้ระวังมีปัญหาด้านคดีความนะ เพราะนี่คือไพ่จัสติก พยายามทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรค่ะ แล้วอะไรดีๆก็จะเข้ามา ฝันเห็นขนมไทย แปลได้ว่า คุณอะจะรวยมาก จะหาเงินหาทองได้เยอะเลย มีคนอิจฉาริษยา มีคนอิจฉาริษยานะ เนี่ย มีคนอิจฉาริษยา ให้ระวังมีปัญหาเรื่องคดีความ สวดมนต์ไหว้พระ ให้สวดมนต์ทุกวัน พยายามทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรบ่อยๆ หลังจากนี้คุณมีเกณฑ์ได้เงินก้อนนะ คุณจะมีลูกค้าเยอะค่ะ คุณจะมีลูกค้าเยอะ จะมีผู้ชายอ้วนๆขาวๆให้ความช่วยเหลือคุณ จะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค่ะ ทีนี้เรามาดูเลขนำโชคนะ อาทิตย์พฤหัสศุกร์ค่ะ เลขนำโชค 1 5 6 1 5 6 ค่ะ ท่านใดก็ตามที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู กรุณาแอดไลน์มาค่ะ